การมีน้องหมาอยู่เป็นเพื่อนก็ทำให้เราไม่เหงาค่ะ แต่การเลี้ยงน้องหมาขนยาวเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือขนร่วงเต็มบ้านค่ะ ขยับตัวนิดหน่อยขนก็ร่วง อุ้มก็ติดเสื้อผ้า ยิ่งบนเตียงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ แต่บ้านนี้มีเครื่องดูดฝุ่นแบบด้ามไร้สาย Electrolux UltimateHome รุ่น อี เอฟ พี เจ็ดหนึ่งห้าสองสาม ดับเบิลยู เอช ที่จะช่วยดูดดูดดูดแล้วก็ดูดขนของเจ้าตัวเล็กของเราได้ทุกซอกทุกมุมค่ะ น้ำหนักเบามือเพียง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม ช่วยให้คุณทำความสะอาดบ้านได้อย่างสะดวกสบาย ขนาดกระทัดรัดจึงเข้าถึงพื้นที่แคบได้ง่าย พลังดูด สาม เท่าด้วยมอเตอร์ความเร็วสูง แรงดูดมากขึ้น สาม เท่า ด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ ที่จะช่วยให้คุณดูดฝุ่นต่อเนื่องนานถึง ห้าสิบ นาทีจากการชาร์จไฟเพียงครั้งเดียว ด้วยหัวม็อบ Power Pro ช่วยให้การทำความสะอาดบ้านของคุณครบจบในเครื่องเดียว แผ่นม็อบช่วยขจัดคราบและสิ่งสกปรกที่เปื้อนบนพื้นแข็งทุกชนิด สะอาดไปอีกขั้นด้วย ยู วี กับหัวดูด Bed Pro Power Plus ช่วยขจัดฝุ่นละอองขนาดเล็กถึงลบหนึ่งไมโครเมตร ที่มีขนาดพอกับไรฝุ่นบนที่นอน คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่นอนของคุณจะสะอาดและดีต่อสุขภาพ ถึงจะเอาน้องหมาขึ้นเตียงก็หายห่วงค่ะ มีตัวช่วยดีๆแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะขนน้องหมาหรือว่าไรฝุ่นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะคะ แค่มี Electrolux UltimateHome ตัวนี้ก็เสกห้องให้สะอาดไร้ฝุ่น ไร้ขนกวนใจ เป็นห้องในฝันที่คุณต้อง love จัดไปเลยค่ะ ที่ PowerBuy ทุกสาขานะคะ